สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษา เรื่องลักษณะการเมืองการปกครอง และระบอบการปกครอง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการเข้าใจว่ารัฐต่างๆ ในโลก รวมถึงประเทศไทย จัดการบริหารประเทศอย่างไร และเหตุใดจึงแตกต่างกันออกไป สองจุดสอง เข้าใจระบบการเมืองการปกครองในสังคมปัจจุบัน ยึดมั่นศรัทธาและธำรงรักษาไว้ ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตัวชี้วัดปลายทาง ส สองจุดสอง ม สี่สิบหกทับสาม วิเคราะห์ความสำคัญและความจำเป็นที่ต้องธำรงรักษาไว้ ซึ่งการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายคุณลักษณะการเมืองการปกครอง รูปของรัฐ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง วิเคราะห์ความสำคัญและความจำเป็นที่ต้องธำรงรักษาไว้ ซึ่งการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สาม เห็นความสำคัญและความจำเป็นที่ต้องธำรงรักษาไว้ ซึ่งการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราเข้าสู่เนื้อที่จะเรียนวันนี้กันเลยนะครับ ระบอบการปกครอง ในปัจจุบันนี้เราสามารถแบ่งลักษณะการปกครองได้สองระบอบสำคัญ ได้แก่ ระบอบประชาธิปไตย และระบอบเผด็จการ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ทั้งสองระบอบกันเลยนะครับ ระบอบประชาธิปไตย เป็นระบอบที่มีลักษณะ หนึ่ง เน้นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สอง อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน สาม ประชาชนทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกันภายใต้กฎหมาย หลักการสำคัญ หนึ่ง อำนาจสูงสุดมาจากประชาชน ผู้นำต้องได้รับความยินยอมจากประชาชนส่วนใหญ่ สอง ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครอง ประชาชนมอบอำนาจให้ผู้บริหารผ่านการเลือกตั้งตามวาระที่กำหนด สาม ประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพ เช่น เสรีภาพในการพูด การรวมกลุ่ม หรือการชุมนุม ระบอบประชาธิปไตยแบ่งออกเป็นสองรูปแบบหลักคือ รูปแบบที่หนึ่ง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตัวอย่างเช่น สหราชอาณาจักร เดนมาร์ก ไทย รูปแบบที่สอง ระบอบประชาธิปไตยแบบมีประธานาธิบดีเป็นประมุข ตัวอย่างเช่น สหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้ ฝรั่งเศส ข้อดีและข้อเสียของระบอบประชาธิปไตย ข้อดี หนึ่ง ประชาชนมีส่วนร่วมและมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน สอง ประชาชนได้รับการปฏิบัติอย่างเสมอภาคและเป็นธรรม ข้อเสีย หนึ่ง ความล่าช้าและค่าใช้จ่ายสูง สอง ความไม่แน่นอนและการใช้อำนาจในทางที่ผิด ระบอบเผด็จการ มีลักษณะดังนี้ หนึ่ง มีการรวมอำนาจไว้ที่บุคคล คณะบุคคล หรือพรรคการเมืองเพียงกลุ่มเดียว สอง ผู้นำสามารถควบคุมและบังคับประชาชนได้อย่างเด็ดขาด สาม ผู้ที่คัดค้านจะถูกลงโทษ หลักการสำคัญ หนึ่ง ผู้นำมีอำนาจสูงสุด ไม่ต้องฟังเสียงประชาชนส่วนใหญ่ สอง ความมั่นคงของผู้นำสำคัญกว่าสิทธิประชาชน ประชาชนไม่สามารถวิจารณ์ผู้นำได้อย่างเปิดเผย สาม ผู้นำอยู่ในอำนาจได้ยาวนาน สามารถอยู่ในอำนาจได้ตลอดชีวิต หรือตราบเท่าที่ยังมีการสนับสนุน รูปแบบของระบอบเผด็จการ สามารถแบ่งออกได้ สาม รูปแบบ หนึ่ง ระบอบเผด็จการทหาร สอง ระบอบเผด็จการฟาสซิสต์ สาม ระบอบเผด็จการคอมมิวนิสต์ ระบอบเผด็จการทหาร เป็นระบอบที่คณะผู้นำฝ่ายทหารเป็นผู้ใช้อำนาจเผด็จการในการปกครองโดยตรงหรือโดยอ้อม ใช้กฎอัยการศึกหรือรัฐธรรมนูญที่คณะของตนสร้างขึ้นเป็นเครื่องมือ ตัวอย่างการปกครองแบบเผด็จการทหาร การปกครองของญี่ปุ่นระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ระบอบเผด็จการฟาสซิสต์เป็นระบอบเน้นความสำคัญของผู้นำว่ามีอำนาจเหนือประชาชน ผู้นำเชื่อในลัทธิที่มุ่งใช้อำนาจเผด็จการอย่างถาวร ตัวอย่างการปกครองแบบเผด็จการฟาสซิสต์ อิตาลี สมัยมุสโสลินี เยอรมนี สมัยฮิตเลอร์ ระบอบเผด็จการคอมมิวนิสต์ เป็นระบอบที่พรรคคอมมิวนิสต์เพียงพรรคเดียวมีอำนาจปกครอง ควบคุมชีวิตประชาชนในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเมือง เศรษฐกิจ หรือสังคม จึงถูกเรียกว่า ระบอบเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จ ตัวอย่างการปกครองแบบเผด็จการคอมมิวนิสต์ สหภาพโซเวียตในอดีต จีน ข้อดีข้อเสียของระบอบเผด็จการ ข้อดี การตัดสินใจที่รวดเร็วและเด็ดขาด การแก้ปัญหาความไม่สงบอย่างมีประสิทธิผล ข้อเสีย เสี่ยงต่อการทุจริต ละเมิดสิทธิเสรีภาพ เกิดความไม่มั่นคงภายใน คำถามปิดท้าย ในความคิดของนักเรียน ประเทศในอุดมคติควรมีระบอบ